只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฟ้าสูงนกกาโบยบินตามใจ จวนราชันมังกร นับว่าโกลาหลวุ่นวาย แต่เมืองชิงชางกลับไม่เกิดการต่อสู้ใหญ่ใดๆ สำหรับราษฎรอพยพในเมือง เห็นว่ามีหลวงจีนหัวโล้นเพิ่มหลายร้อยคน พวกที่การข่าวฉับไว รู้ว่าขบวนทหารม้าและหลวงจีนรวมแปดร้อยคน เข้าเมืองมาในยามค่ำคืนอารักขาจวนราชันมังกร ทัพทหารม้าแหลมคมนี้ ขี่ม้าขาวสวมเกราะขาวและพกดาบ พกหน้าไม้ท่าทางดุดันห้าวหาญ เปยเหลียงควบคุมเมืองชิงชางนั้นเป็นเรื่องแน่นอนแล้ว ไม่ได้สังหารล้างเมือง แต่กลับมีทรัพยากรลำเลียงเข้าเมืองมาไม่หยุด สิ่งของที่หายากมีราคาแต่ไม่อาจหาได้ตามท้องตลาด ก็ผุดออกมามากมายราวหน่อไม้หลังฝน ใช่ว่าไม่มีคนหลบหนีออกจากเมือง แต่กฎการเข้าออกประตูเมืองผ่อนปลน ไม่มีการห้ามปรามแต่อย่างใด เมื่อเวลาผ่านไป พวกที่หลบหนีออกไป เห็นว่าภายในเมืองสุขสงบรุ่งเรืองดี ก็ลอบกลับเข้ามาในเมืองอีก นอกจากบริเวณประตูเมือง จะจัดวางหม้อแจกจ่ายข้าวต้มให้ราษฎรแล้ว ยังมีประกาศติดตามถนนใหญ่ตอกย่อยซอยน้อยว่า คนแซ่เฉินจะรับตำแหน่งเจ้าเมืองชิงชาง จวนราชันมังกรแปลงสภาพเป็นจวนเจ้าเมือง เป่ยเหลียงไม่ห้ามการลำเลียงเกลือและเหล็กเข้าชิงชาง เฉินเลี่ยงซีเจ้าเมือง เริ่มจัดทำสัมมโนประชากร ราษฎรชิงชางที่ผ่านการตรวจสอบ จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำการค้าในอีกสามโจของเป่ยเหลียงเต้า เป่ยเหลียงอ๋องทำการใดช่างเด็ดขาด เอกสารทางการที่ฉูลู่ซันผู้พิทักษ์แดนเป่ยเหลียง และหลี่กงเต๋อขนพลบัญชาการอนุมัติกับมือ บัดนี้ไปถึงหลิงโจวแล้ว ใช่จิ้นเฉิน ซึ่งทั้งชีวิตนี้ไม่มีโอกาสได้สวมชุดคลุมมังกรแล้ว ยินดีปรีดายิ่ง หากไม่ใช่ว่าต้องช่วยเฉินเลี่ยงซีเจ้าเมืองชิงชางเก็บกวาดสภาพอนาถ เดิมทีก็ย้ายครอบครัวไปรับตำแหน่งเจ้าเมืองที่หวงหนันจิน ดินแดนแห่งคลังเสบียงในหลิงโจวได้แล้ว เจ้าเมืองหวงหนันจิน เป็นตำแหน่งที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อย่างอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง ส่งเหยียนเจ้าเมืองคนก่อน บัดนี้ได้เป็นปลัดเปียเจี้ยของหลิงโจว เด่นชัดว่า หวงหนันจินเป็นสถานที่มงคลฮวงจุ้ยดี ทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นกสองหัวอย่างใช่จิ้นเฉิน ขอเพียงไม่ต้องเอาชีวิตเขาแลกและมอบผลประโยชน์ดีให้เขาเต็มที่ เขาก็ออกแรงเต็มที่ ไม่คลุมเครือแม้แต่น้อย ห้าวันมานี้ คอยล้อมหน้าล้อมหลังเฉินเลี่ยงซีเจ้าเมืองคนใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ เรียกเลยว่า อดทนต่อความยากลำบาก วิพากษ์วิจารณ์นอบน้อมระแวดระวัง เดิมที ใช้ชีวิตดังฮ่องเต้ไม่ประกอบราชกิจเช้าก็ยังได้ แต่หลายวันมานี้กลับไม่ได้นอนเต็มอิ่ม ร้อนในจนแผลแตกเต็มปาก แต่กำลังวังชายังคงไม่เลว ม่านรัตติกาลจะแผ่คลุม เฉินเลี่ยงซีชายหนุ่มท่าทางคล้ายบัณฑิต เร่งรุดเดินทางโดยมีขบวนทหารม้าขี่ม้าขาวคอยคุ้มกัน ให้ทันเวลาปิดประตูเมือง เขาเดินขึ้นกำแพงล้อมเมืองปลักหักพังเพียงลำพัง มองเห็นสีเฟื่องเหนียนรัดผมเหมือนนักพจน์บูตึงนั่งยองบนกำแพงเมืองดาบคู่แขวนตรงวางเอวกำลังทอดตามองไกลไปทางเหนือ เฉินเลี่ยงสีจึงมองไล่ตามสายตาของสีเฟื่องเหนียนผู้นั้นไปด้วย ทางนั้นคือกูไส้โจของเปยหมั่ง การรบเมื่อปีกลาย ดูคล้ายเปยเหลียงได้รับชัยชนะครั้งใหญ่ แต่เฉินเลี่ยงซีรู้แน่แก่ใจว่าการรบครั้งนั้นเปยหมั่งแค่เจ็บเพียงผิวเผินไม่ถึงขั้นหนักหนาสาหัส เรียกได้ว่าผสมปนเปทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือ กูไส้โจถูกบดขยี้ หอสัญญาณควันและเส้นทางม้าเสียหายไปแปดเก้าส่วน ไม่อาจเคลื่อนทัพลงใต้ในชั่วขณะ ข้อเสียคือ ทำให้เปยหมั่งตื่นตัวแม่ทัพใหญ่มากคุณูปการของราชสำนักใต้ ย่อมประเมินและเตรียมการกำลังรบระหว่างเปยเหลียงและเปยหมั่งใหม่อีกครั้ง หากการรบคราวหน้าเปิดฉาก เปยเหลียงย่อมไม่อาจเอาชนะได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ เฉินเลี่ยงซีเดินขึ้นหน้าเอ่ยเสียงเบาว่า คารวะเปยเหลียงอ๋อง สีเฟื่องเหนียนหันมายิ้ม เลี่ยงซีมาแล้ว ห้าวันมานี้เห็นว่าเจ้ายุ่งจนหัวหมุน ไม่กล้าไปหาเพื่อดื่มสุรากับเจ้า เฉินเลี่ยงซียิ้มยิ้ม ไม่ได้คล้อยตามอันใดซึ่งต่างจากสีเปยจือ สีเปยจือเมื่ออยู่กับสีเฟื่องเหนียนหรือว่าอยู่กับเปยเหลียงอ๋องคนใหม่ เอ่ยประชดประชันได้ก็เอ่ยประชดประชัน มองค้อนได้เป็นค้อนควัก ไม่เคยมีท่าทีเจียมเนื้อเจียมตัวที่อาศัยใต้ชายคาผู้อื่น แต่เฉินเลี่ยงซีไม่ใช่เช่นนั้นแต่ไรมาก็รักษาท่าที สองที่ปรึกษาอย่างเฉินเลี่ยงซีและสีเปยจือ ต่างคนต่างเดิน สีเปยจือไปลงจิงจิน เฉินเลี่ยงซีพักห้องข้างชั้นบนสุดของหอสดับคลื่น อ่านตำรับตำราจนสิ้น เป็นตำราสะสมและบันทึกด้วยลายมือของหลี่อี้สัน บัดนี้ เฉินเลี่ยงซีจัดการเรื่องการแบ่งขั้นขุนนางบูและการแบ่งสิบสี่ผู้บังคับการกองร้อยผู้มีอำนาจเต็ม ตามนโยบายการจัดการกองทัพของเปยเหลียงโดยอ้างอิงตามหลักภูมิศาสตร์ของกู้ต้าจู่ที่แบ่งเปยเหลียงเต้าเป็นสามเขตสิบสี่พื้นที่ เพียงแต่ หลังจากออกจากศาลาสดับคลื่นแล้ว เฉินเลี่ยงซีรับผิดชอบจัดการเรื่องการขนส่งลำเลียงเสบียงทางน้ำเข้าเปยเหลียง และกิจการค้าเกลือเหล็กของรัฐ ทั้งสองเรื่องล้วนไม่เป็นที่พอใจของผู้คน เรื่องแรกนั้น หวนสู้ฉายาผู้เฒ่าเรียบง่ายตำแหน่งเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งสำนักตรวจการออกความเห็นด้วยตนเอง จงใจหาเรื่องเปยเหลียงเฉินเลี่ยงซีจะพ่ายแพ้ก็มีเหตุผล แต่ต่อมาในโยโจ แม้เฉินเลี่ยงซีจะเรียกใช้งานหวงฝูผิงผู้มีอำนาจเต็มทางการทหารในโยโจได้ ก็ยังถูกกลุ่มอิทธิพลกินเกลือที่แข็งกร้าวและมีความสัมพันธ์สลับซับซ้อนร่วมกันกีดกัน บัดนี้กรรมสิทธิ์ในบ่อเกลือใหญ่หลายแห่งยังค้างคา ทำให้ขุนนางใหญ่แห่งเปยเหลียงดูแคลน จากนั้นเปยเหลียงอ๋องคนใหม่ก็เรียกตัวเฉินเลี่ยงซีกลับไป ต่อมา ทิ้งเฉินเลี่ยงซีตามยถากรรมในพื้นที่ราษฎรอพยพอันรกร้างห่างไกล ตำแหน่งเจ้าเมืองชิงชางเรอ จะเทียบกับเจ้าเมืองสักแห่งในหลิงโจวได้หรือ แบบนี้ไม่ใช่ว่าถูกลดขั้นลดตำแหน่งหรอกหรือ ลองหันไปดูสีเป่ยจือ ตอนนี้เป็นถึงคนนางหลักของโจที่เป็นรองเพียงขุนพลบัญชาการแล้ว คนเปรียบกับคนช่างน่าโมโหนัก สีเฟื่องเหนียนเปลี่ยนมาท่านั่ง มาพาดสองขาบนกำแพง สองมือตบด้ามดาบพลข้ามแม่น้ำอย่างแผ่วเบา เอ่ยว่า เรื่องการขนส่งลำเลียงเสบียงทางน้ำ มอบให้ใต้เท้าขุนพลบัญชาการไปเจรจากับเจ้าหน้าที่หลี่หยาง ส่วนเรื่องบ่อเกลือของราชของหลวง ข้ารู้ถึงแผนการของเจ้า ที่อยากให้บุญก็อยู่ส่วนบุญ บูก็อยู่ส่วนบู จึงยอมชนกำแพงตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ให้เปยเหลียง ไม่ว่าอย่างไรก็มิให้หวงฝูผิงยื่นมือเข้าแทรก คิดตนด้วยไฟอ่อน เนิ่นนานถึงเห็นผล จะได้ไม่เกิดภัยพิบัติในภายภาคหน้า อันที่จริง ต่อให้เจ้ามาชิงช้างก็ควบคุมเรื่องนี้จากที่ไกลได้ แต่ข้าไม่ให้เจ้ายื่นมือเข้าแทรกอีกต่อไปแล้ว ประการแรก เจ้าอาจไม่รู้ว่า เปยมังตัดสินใจตีแนวพรมแดนตะวันตกก่อน จะฝืนย้ายก้อนหินเหม็นในหลุมส้วมอย่างเปยเหลียงให้ได้ เปยเหลียงไม่อาจยืดเวลาและเสียเวลา ไม่ใช่ว่านโยบายของเจ้าไม่ดี แต่เพราะแนวโน้มของสถานการณ์ ความสมัครสมานแห่งผู้คนของเจ้า พ่ายแพ้ให้แก่จังหวะเวลา อีกอย่างคือชิงช้างสำคัญสำหรับทั้งเปยเหลียง ถึงขนาดที่แม่ทัพเปยเหลียงอีกมากมายล้วนคิดไม่ถึง อย่างเช่นหลี่หยาง หลังจากเสียเปรียบขนาดใหญ่ในการศึกหลายครั้ง โอรสสวรรค์ในปัจจุบัน ตอนนี้ถูกทั้งราชทั้งหลวง ด่าว่าเป็นลูกล้างผลาญอันดับหนึ่งในใต้ล่า ใช้สมบัติในคลังแผ่นดินจนเกลี้ยง สิบปีแรก ราชสำนักร่อนแนวรบลงใต้สองร้อยลี้ ภายใต้การวางแผนอย่างหูตาบอดของขุนนางเลื่องชื่อเสนาบดีผู้ยิ่งใหญ่ ตัดป้อมปราการฐานที่มั่นทางการทหารไปหลายแห่ง มิใช่ว่าจะผิดไปเสียทั้งหมด พอทำให้ราชสำนักหลีหยางได้หายใจหายคอ ค่อยๆฟื้นตัว แนวชายแดนที่ล่อนลงใต้ก็มั่นคงแข็งแรงขึ้น แต่เหตุใด กู้เจี้ยนถังจะผลักดันแนวรบขึ้นเหนือให้ได้ โดยยอมถูกตาหน้า จากขุนนางที่ปรึกษาห้าฝ่ายนอกเหนือจากฝ่ายตรวจการและกลาโหมว่ารบทัพจับศึกพล่ำเพรื่อ ตามเจตนาเดิมของกู้เจี้ยนถัง ไม่ได้คิดจะดันแนวพรมแดนตะวันออก ที่ใช้ภาษีของทั้งแผ่นดินไปเกือบครึ่งขึ้นเหนือ แต่เลือกที่จะรื้อฟื้นฐานที่มั่นทางการทหารและด่านสำคัญ สิบหก แห่ง แต่ต่อมามีจางจี้ลู่เนตรมรกตสนับสนุน และกู้เจี้ยนถังได้ปกครองทหารทางตอนเหนือ ก็รื้อฟื้นได้แค่หกแห่ง ต่อมาเจ้าเองก็กระจ่าง เฉินจิวเป้าเสนาบดีกลาโหมคนใหม่ตัวโปรดของโอรสสวรรค์สกุลเจ้า ได้แต่แย่งชิงอาหารจากปากเสือกับขุนนางบุญบูเต็มราชสำนัก ขุนนางเหล่านั้นต่างก็มีลูกคิดรางแก้วของตนเอง ไม่ทราบ เฉินจิวเป้าร่วมมือกับจางจี้ลู่และกู้เจี้ยนถังได้อย่างไร ฉากหน้ายอมถอยให้ขุนนางบุญบูในราชสำนักครึ่งก้าว แต่ในทางลับ กลับลดหน้าหนึ่งก้าวใหญ่ หรือฝืนฐานที่มั่นในพรมแดนตะวันออกเดิมได้เพิ่มขึ้นอีกสามแห่ง เมื่อเฉินจื้อเป้าลาออก ฐานที่มั่นที่รื้อฟื้นได้ รวมเก้าแห่ง ทำให้แนวพรมแดนตะวันออกอันอุดมสมบูรณ์ตามที่กู้เจี้ยนถังคิดไว้ล่วงหน้าไปเกินครึ่ง ฐานที่มั่นเก้าแห่งที่เขมือบเงินทองไปนับไม่ถ้วน ไม่ได้มีไว้เพื่อกันทหารม้าเกราะเหล็กของเปยหมังไว้ทางเหนือ แต่มีไว้เพื่อรักษาการตายตัว พยายามทำเหมือนหวังหมิงหยางรักษาการเมืองเซียงฝาน แต่เจตนาที่แท้จริง คือให้เปยหมังที่คิดรบเร็วจบเร็ว รู้ว่าฝืนโจมตีไม่ได้ ทันทีที่เคลื่อนพลอ้อม เส้นทางลำเลียงเสบียงจะถูกทหารของฐานที่มั่นเหล่านี้ก่อกวนขัดขวาง ไม่กล่าวถึงขั้นเส้นทางถูกตัด แต่อย่างน้อยก็ทำให้การส่งเสบียงประสบปัญหา หลีหยางอาจจะล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ย่อยยับในช่วงแรก ทหารเปยมังอาจเคลื่อนผ่านแนวพรมแดนตะวันออกใหม่ โจมตีมาถึงเมืองไทอัน เช่นนั้นก็ไม่เป็นอันใด ขอเพียงฟานอ๋องเข้าช่วยและสร้างคุณงามความชอบ ถึงตอนนั้นมีเก้าฐานที่มั่นสอดประสานร่วมมือ เป็นไปได้มากว่า เปยมังบุกเข้ามาได้ แต่กลับไปไม่ได้ หลายๆคนคิดว่าถ้าอย่างนั้น เปยมังอย่างมากก็แค่เขมือบฐานที่มั่นแห่งใหม่ บนแนวพรมแดนตะวันออกเส้นเก่าไปทีละคำ แต่อย่าลืมว่า ในกมลสันดาน พวกเปยมังยังคงมีนิสัยเร่ร่อน แม้ว่าหลายปีมานี้ เปยมังศึกษาเรียนรู้ วิชาการรบการโจมตีเมืองของจงหยวนไปไม่น้อยก็ตาม แต่ลงจากหลังม้ามาโจมตีเมืองจริงๆ ย่อมเจ็บตายเสียหายมากเกินไป ชนะเพียงครั้งเดียวจากการรบเพียงแห่งเดียว แต่พ่ายแพ้ต่อสถานการณ์ใหญ่ โดยพื้นฐานแล้ว เปยหมังก็คือเปยเหลียงที่มีดินแดนใหญ่ขึ้น ไม่อาจเสียเวลาได้เช่นเดียวกัน หากรอให้ซีฉูกู้แผ่นดินล้มเหลว หลีหยางจัดการโจรขุนนางที่ยังหลงเหลือจากสมัยชุนชิวกลุ่มนี้เสร็จ ไม่เพียงแค่ทรัพยากรทั้งหมดจะตกในมือสกุลเจ้า กระทั่งจิตใจของประชา สกุลเจ้าก็ได้ครองไปด้วย หลีหยางในตอนนั้น นับว่าถึงจุดสูงสุดอย่างแท้จริง อืม คงพอๆกับต้าฉินเมื่อแปดร้อยปีก่อน พอจะมีกำลังการรบสักครั้งแล้ว เฉินเลี่ยงซีเม้มปากแน่น ไม่เปล่งเสียง สีเฟื่องเหนียนหัวร่อแผ่วเบา รู้ว่าในใจเจ้ายังมีวาจาคับแค้นใจ คิดว่าทำสองอย่างพร้อมกันได้ไม่ผิดพลาด แต่จะว่าอย่างไรก็ตาม ข้าไม่ฟังเจ้า ข้าจะจากชิงชางไปแล้ว เจ้าว่าอย่างไรข้าจะแซงทำเป็นไม่ได้ยิน เจ้าเป็นเจ้าเมืองชิงชางแล้ว ไม่ผิดจากที่คาด หลังจากข้าให้พื้นที่ราษฎรอพยพเป็นโจใหม่ชื่อว่าหลิวโจแล้ว ต่อไปเจ้าก็เป็นข้าหลวงตรวจการหลิวโจ เฉินเลี่ยงซีสายหน้าตัดบทว่า ข้าตาสูงมือต่ำ หวังสูงแต่ความสามารถไม่ถึง รู้ตัวดี จัดการเรื่องในชิงชางก็กินแรงมากแล้ว ดังนั้นข้าไม่เป็นข้าหลวงตรวจการหลิวโจอันใดนั่น อีกอย่าง ท่านบอกว่าชิงชางสำคัญสำหรับแนวรบของเปยเหลียง ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงหลิวโจที่รวมถึงชิงชางด้วย หลิวโจย่อมมีความสำคัญต่อเปยเหลียงไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ข้าดีแต่ขยับปาก เรื่องต่อสู้รบรานั้นไม่ได้การ และยังกลัวคนต้องตาย ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเพราะการวางแผนของข้า ขอเพียงมองไม่เห็น ยังนับว่าสบายใจได้บ้าง แต่หากเห็นควันเพลิงสงครามลุกโชนสี่ทิศด้วยตาตนเอง เห็นคนข้างตัวต้องตาย เฉินเลี่ยงซีก็ทำไม่ได้เด็ดขาด สีเฟื่องเหนียนถอนหายใจ นิสัยดื้อรั้นเจ้าเหมือนกับจีจือราวออกจากพิมพ์เดียวกัน จึงเอ่ยว่า ไม่ทำก็ไม่ทำ ข้าไม่ทำให้เจ้าลำบากใจ ถือจะว่าข้ายังมีเหยื่อล่อปลาชิ้นใหญ่ ข้าหลวงตรวจการหนึ่งโจเป็นตำแหน่งสูงที่คนรับไม่ถ้วนหมายปอง จัดระเบียบทัพเปยเหลียงคราวนี้ สามโจของเปยเหลียงเต้าให้ขุนนางบุญขึ้นรับตำแหน่ง ผู้มีความรู้บริหารจัดการทางการเมือง ผู้มีฝีมือทางยุทธปกครองทหาร ไม่คาดหวังว่าจะส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ในเร็ววัน อย่างน้อยน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลอง ถ้ากินของทั้งสองฝ่ายอย่าให้น่าเกลียดจนเกินไป มีตำแหน่งข้าหลวงตรวจการที่เจ้าไม่เอาก็ดี ข้าจะได้มอบให้ลูกหลานแม่ทัพที่เสียเปรียบ ไม่เพียงแค่ข้าหลวงตรวจการ ตำแหน่งต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็มอบให้พวกเขาครองได้ ถือเป็นการปลอบใจ อย่าได้เห็นว่า หลังจากการตรวจแถวทหารช่วงต้นฤดูวสันต์แต่ละคนทางชายแดนสงบเสงี่ยมเจียมตน ยังมีพวกกุมอำนาจลอบแทงลับหลังคา ต้องอาศัยสุราดับกลม ได้ข่าวว่าสุรามดเขียวขายดีกว่าปีก่อนๆอย่างมาก เฉินเลี่ยงซียิ้มอย่างเข้าใจ เป่ยเหลียงอ๋องนี้เป็นได้ยากจริงๆ สมควรใช้ตำแหน่งขุนนางเป็นกองพะเนินของหลิวโจวไปปลอบใจผู้คน ตอนนี้เป่ยเหลียงมีแนวโน้มให้ปัญญาชนเป็นขุนนาง ทั้งยังสนับสนุนให้สร้างสมาคม ออกทุนให้ก่อตั้งสำนักศึกษา ทั้งยังให้อาจารย์ของสถานศึกษาสร้างอิน และนักวิชาการยิ่งใหญ่อย่างหวงฉาง ช่วยวิพากษ์ประเมินบทความ คัดเลือกวรรณกรรมชั้นยอดสามบทจากสามโจของเปยเหลียงเต้า เจ้าของบทความ ไม่ว่าไม่มีชาติกำเนิดอย่างไรก็ได้เป็นขุนนาง ขั้นต่ำก็เอกขั้นแปด ทำให้ปัญญาชนที่คิดว่าตนเองมีความสามารถแต่ไม่สมปรารถนาแทบขมคัง หันมามองกลุ่มขุนนางบู พวกที่ได้ประโยชน์ก็มีรายได้มีเงินมีทองน้อยลง พวกที่มีอำนาจก็สูญเสียอำนาจ ไม่ใช่แค่อารมณ์หดหู่ คาดว่าความคิดอยากสังหารคนก็คงมีแล้วกระมัง เป่ยเหลียงอ๋องในฐานะหัวหน้าครอบครัวของเป่ยเหลียง ถึงคราวตบหัวและลูบหลังแล้ว สีเฟิ่งเหนียนพยักหน้า เฉินเลี่ยงซีไม่พูดอะไรอีก สีเฟิ่งเหนียนคลาดกับลู่สี่ปัญญาชนตาบอดไปแล้ว ดีที่ไม่คลาดกับเฉินเลี่ยงซีที่หลี่อี้สันยกย่อง เฉินเลี่ยงซียืนบนกำแพง สองมือกดบนผนังกำแพงหยาบกระด้าง สีหน้าอ่อนโยนขึ้นมาก เอ่ยเสียงเบาว่า ตอนนั้น เฉินเลี่ยงซีเป็นบัณฑิตวิปลาสลุ่มหลง อยากได้สมัญญานามเหวินเจิง แต่กระทั่งประตูวัดเป้ากัวก็ยังเข้าไม่ได้ ปัญญาชนในวัดและพวกอันธพาลนอกวัดต่างดูแคลน ข้าได้แต่วาดมังกรด้วยฐานเพื่อคลายความกลัดกลุ้ม ไหนเลยคาดว่าจะมีวันได้ดิบได้ดี ถึงขนาดมีคนเสนอตำแหน่งข้าหลวงตรวจการให้ ข้าก็ยังไม่อยากทำ ชีวิตคนเรานี้ กระทั่งคนวิปลาสอย่างข้าก็รู้สึกว่าคาดไม่ถึง บางครั้งตื่นมาในตอนเช้า ยังอยากตบหน้าตนเองสักสองฉาด เมื่อรู้สึกเจ็บจะได้เชื่อว่าไม่ใช่ความฝัน ปัญญาชนยากจนเร่ร่อนที่มีแต่ความรู้ไม่เหมาะแก่การอย่างข้า กลายเป็นบุคคลยิ่งใหญ่มีศักดิ์ศรีเต็มท้อง อย่างตอนนี้ มิใช่กำลังสนทนาและวิพากษ์แผ่นดินอยู่กับฟานอ๋องที่ครองกำลังทหารสามสิบหมื่นในมือหรอกหรือ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยเยาว่า หวังว่าพวกเราจะพบกันด้วยดี จากกันด้วยดี อย่าให้เจ้าเกิดความรู้สึกเหมือนเจ้าสาวแต่งงานผิดคน เฉินเลี่ยงสีพยักหน้า สองมือกำแน่น วางบนผนังกำแพง หวังว่าจะอยู่กับเป่ยเหลียงอ๋องได้ดีตลอดรอดฝั่ง สีเฟิ่งเหนียนกระซาว่า ข้าน่ะ มีภรรยาในนามและสองคน ไม่เหมือนเจ้า ยังไม่ได้แต่งงาน ตอนนี้มาเป็นระดับบนในชิงช้าง ตายฟ้าสูงนกโบยบินตามใจแล้ว เฉินเลี่ยงซีงุนงง หืม สีเฟิ่งเหนียนยิ้มยิ้ม พลางชี้ไปที่เป้ากางเกงตนเอง มุมปากเฉินเลี่ยงซีกระตุกริกริก ไร้คำพูดจะตอบโต้ สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นกระโดดลงจากกำแพง ตบตบบ่าเฉินเลี่ยงซี ชาวยุทธกล่าวว่า คนตายหงายหน้าไข่ชี้ฟ้า ตอนยังอยู่ต้องไม่ผิดต่อนกของตนเอง เฉินเลี่ยงซียิ้มรับ ไม่ได้เดินตามสีเฟิ่งเหนียนลงจากกำแพง แต่ยืนอยู่กับที่ หันไปทางเหนือ ท่ามกลางแสงสายัน มองทะเลทรายอย่างเหม่อลอย เฉินเลี่ยงซี ในฐานะปัญญาชนเจียงหนันของแท้ของจริง ตอนแรกที่มาถึงเปยเหลียง ยังไม่คุ้นชินกับสภาพอากาศทางตะวันตกเฉียงเหนือ แสงโพลเพลที่นี่ มักสาดส่องช้ากว่าทางใต้ รู้สึกว่าท้องฟ้าที่นี่สูงกว่าทางใต้ ทะเลทรายกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ทำให้รู้สึกว่าตนเองช่างเล็กจ้อย พื้นที่ทุกตารางนิ้วเคยชุ่มโชกไปด้วยโลหิต ควันเพลิงสงครามที่เคยลุกโชนไม่หยุดทั้งวันทั้งคืน ในที่สุดก็ค่อยๆดับมอด เหนือขึ้นไปจากที่นี่ เป็นดินแดนของคนที่จงหยวนนิยามว่าป่าเถื่อนไร้วัฒนธรรม ไล่ไปเรื่อยๆทางตะวันออกจะเป็นเมืองไทอัน สถานที่พำนักของสกุลเจ้าแห่งหลีหยาง หลีหยางในตอนนี้ ผู้ปกครองและขุนนางกลมเกลียวปองดอง ยิ่งเป็นดั่งตะวันกลางฟ้า เฉินเลี่ยงซี มั่นใจว่าในหน้าประวัติศาสตร์ ไม่ว่าโอรสสวรรค์แซ่เจ้าหรือไม่ ชนรุ่นหลัง ล้วนยอมสยบและเป็นที่ใฝ่ฝันของผู้คน หลีหยางบุกเบิกแผ่นดินให้เจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง มีฮ่องเต้ที่ทรงงานประกอบราชกิจอย่างแข็งขันและพระทัยกว้าง ที่รายล้อมข้างพระวรกาย ล้วนเป็นปัญญาชนและขุนนางเลื่องชื่อ จางจีลู หวนซู เหยาไปเฟิง หลูเต้าหลิน กู้เจี้ยนถัง เฉินจือเปา หลูไปเจีย หลูเซิงเซียง หน้าหลันโย่ฉือ เจ้าโย่หลิง อินเม่าชุน ยิ่งกว่านั้น ยังมีหวังเซียนจือแห่งเมืองอูตี เฉาฉางชิงของซีฉู่ ฉีหยางหลงของสถานศึกษาซั่งอิน บุคคลเหล่านี้เรืองรองเปล่งประกายบนซากของชนชิว เฉินเลี่ยงซีมองหาเงาหลังของสีเฟิ่งเหนียน เป่ยเหลียงอ๋องที่มีอายุน้อยกว่าเขาหลายปีจากไปไกลแล้ว คนผู้นี้จะฟ้าสูงนกโบยบินตามใจได้จริงหรือ